Paw Patrol Paw Patrol แต่ดีไปทันที ทุกครั้งมีที่วุ่นวายแต่ดีไปทะเบไรเดอร์สุนาลุยหรือไปช่วยฉันไหม ว่างเช่นมากี้ซูมากาย ชัยเข้าไป สวัสดีครับผมชื่อบาสครับวันนี้ผมจะมารีวิว Paw Patrol นะคะวันนี้ผมเปลี่ยนเสื้อนี้นะคะ เมื่อกี้มันแบบไม่ชัดอะครับ Oh no! ต่อไปค่ะ ครับผมชื่อบาสครับวันนี้ผมจะมารีวิว Paw Patrol นะคะ เมื่อกี้ผมรีวิวต้าแมนไป วันนี้มาใหม่นะ
Okay.
วันนี้เป็นไรเดอร์นะคะ ตัวนี้ถอดได้ นี่ แต่ตัวต่อไปเนี่ยรับเบิลเนี่ย เขาจะมีเครื่องจอด แต่บางทีเนี่ยมันแต่อันเนี้ยบ้านซื้อแบบรุ่นที่มันถอดไม่ถอดไม่ได้ แต่อันเนี้ยล้อถอดไม่ได้โอเคมันมีถอดได้อันเนี้ยถอดได้ อันนี้ ยากอันนี้ก็ นี่อันเนี้ยตัวเนี้ยมันถอดง่ายนะ ตัวนี้ก็ถอดง่าย เนี่ย นี่
Wow.
อันเนี้ย
ตัวสีเขียวชื่ออะไรครับ
ม็อกกี้ครับ
อ๋อ
เก็บขยะครับ
อ๋อ เป็นตัวเก็บขยะเหรอครับ โอเค แล้วตัวสีอื่นล่ะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ก็เป็น มาแล้วก็สกายแล้วก็เชนแล้วก็ รับเบิลครับ อันเนี้ยเราซื้อมาจากลักตอนตอนที่ไปเซ็นทรัล วิ่งได้อะไรได้ล้อก็เป็นแบบนี้สองข้างนะ ตอนนี้เป็นสกายบ้าง
สกายทำอะไรได้บ้างครับ
เป็นบินได้
ถ้าต้องลงน้ำล่ะครับ ต้องใช้ตัวไหนครับ
ตูมาครับ
อ๋อ โอเคครับ จับผู้ร้ายอะครับ ต้อง
เชดครับ
อ๋อเชสเหรอครับ
แล้วก็มีแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย